สวัสดีสมาชิกมวยหูแฮปปี้มวยไทยและท่านผู้ติดตามช่อง YouTube มวยหูแฮปปี้มวยไทยทุกท่านนะครับวันนี้วันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผมมวยหูแฮปปี้มวยไทยก็มาวิเคราะห์วิจารณ์ชั้นเชิงมวยก่อนชกของรายการมวยเก้ามวยดีวิถีไทยประจำวันเสาร์ที่หนึ่งเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งจะทำการแข่งขันกันในเวลาประมาณสัก สิบห้านาฬิกาหรือว่าบ่ายสามนะครับหรือว่าหลังมวยช่องสามนะครับก็ถ่ายทอดจากเวทีมวยจิตเมืองนนท์อตกสามนะครับ สำหรับการที่ผมทำคลิปวิเคราะห์วิจารณ์ชั้นเชิงมวยก่อนชกขึ้นทางช่อง YouTube นั้นผมต้องบอกกับทุกท่านทุกครั้งว่าผมได้ตั้งใจวิเคราะห์มวยทุกคู่ทุกช่องเต็มความสามารถแล้วผลการแข่งขันจะเป็นแบบไหนอย่างไรผมไม่สามารถที่จะควบคุมได้นะครับถ้ามวยผิดก็ว่าผมไม่ได้ด้วยนะครับเพราะผมไม่ได้บอกว่าเป็นมวยล้มมวยล็อกมวยยามวยกรรมการมวยที่แพ้ไม่ได้แต่อย่างใดนะครับเป็นเพียงการวิเคราะห์เทียบเคียงชั้นเชิงมวยฝีมือมวยประวัตินักมวยกระดูกมวยบมวยการผ่านมวยหัวจิตหัวใจของนักมวยนำมาเทียบเคียงกันว่าใครน่าจะดีกว่ากันก่อนมวยชกเท่านั้นนะครับนะเพราะว่า เกมการแข่งขันบนเวทีนั้นมีปัจจัยหลายอย่างในการที่นักมวยแต่ละคนที่จะเอาชนะกันนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณพักยกเจ็ดเจ็ดครับผู้สนับสนุนช่อง YouTube ของผมอย่างเป็นทางการมวยเดี่ยวมวยสเต็ปมวยพักยกก็ add ไลน์ไปที่แอดมีแอดนำหน้านะครับนะ พี เอ เค วาย โอ เค เจ็ดเจ็ด ได้เลยผมการันตีในเรื่องของความมั่นคงการันตีในเรื่องของความยุติธรรมและก็การันตีในเรื่องของความการรวดความรวดเร็วการดูแลสมาชิกนะครับ ขอบคุณกำลังใจที่ให้ผมมาโดยตลอดนะครับถ้าผมชี้ตัวเล่น หลังช่างก่อนมวยชกชนะ สี่ศูนย์ หรือ ห้าศูนย์ ก็จะได้รับโบนัสทันทีหนึ่งกำปั้นก็คือใบเขียวที่ผมทำออกมานี่แหละครับถ้าชนะ สี่ศูนย์ ก็จะได้รับโบนัสทันทีนะครับหนึ่งกำปั้นทันทีนะครับนะ <coughs> ท่านใดที่ยังไม่มีตัวช่วยหรือว่าเดินเข้าตู้แล้วรู้สึกว่าสู้เขาไม่ค่อยได้นะครับนะถ้าชอบมวยหูที่ชี้ตัวเล่นก่อนชกแม่นๆนะ ภาคมวยในภาคมวยนี่ถือว่าเชียร์ง่ายที่สุดแล้วนะครับนะ ให้เข้าแล้วก็ มวยเป็นต่อออกตัวรอรับตังค์แค่นี้เองครับนะไม่ได้ให้เล่นพิสดารแบบไหนอย่างไรเลยนะเพราะว่ามีการวิเคราะห์มวยมาเป็นอย่างดี วางแผนการลุ้นการเชียร์สมิธมาเป็นอย่างดีแล้วนั่นเองนะครับนะมวยหูภาคเองพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็ เดือนละ หนึ่งพัน บาทนะครับนะก็สัปดาห์ละสามร้อยรายวันก็สองร้อยบาท ฟังเฉพาะวันอาทิตย์ วันเดียวนี่เดือนละหกร้อยบาทนะครับรายเสียงรายเสียง สี่ร้อยบาทนี่ฟังเสาร์อาทิตย์นะแล้วก็รายเสียงเจ็ดร้อยบาทนะครับรายเสียง วี ไอ พี เดือนละเจ็ดร้อยบาทก็พฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับนะก็ฟังกันได้เท่ากับมวยหูเลยนะครับความไวระดับ ห้าจี นะครับนะก็ ใบเขียวนี่ก็เดือนละสามร้อยบาทนะใบเขียวก็คือมวยเด็ดหลังช่างนะครับนะที่ผมสรุปออกมาเป็นใบสีเขียวๆนี่แหละนะก็ เป็นการชี้ตัวเล่นก่อนมวยชกนะครับ ซึ่งถ้าถ้าใบเขียวชนะ สี่ศูนย์ ผมก็รับโบนัสทันทีหนึ่งกำปั้นนะครับนะเพราะฉะนั้นการออกใบเขียวนี่เป็นการวิเคราะห์อย่างดีที่สุดเป็นการตัดสินใจขั้นสุดท้ายนะครับนะก่อนที่ออกมาเป็นมวยเด็ดนะครับ อันนี้ก็เดือนละสามร้อยบาทนะครับนะชอบแบบไหนอย่างไรก็สามารถสมัครผ่าน ไอ ดี ไลน์ Happy Ball สองศูนย์หนึ่งหก ซึ่งผมจะลงไว้ให้ที่ใต้คลิปทุกครั้งนะครับนะ ว่าติดต่อผมได้ที่ ไอ ดี ไลน์ Happy Ball สองศูนย์หนึ่งหก นะครับ ผมพากย์มวยแบบไหนอย่างไรฟังแล้วคิดว่าสู้ได้หรือไม่นะครับนะก็สามารถหาฟังได้ทางช่อง YouTube นะครับนะเพราะว่าผมต้องบอกก่อนนะครับว่าของผมนั้นผมจะไม่อิงไม่อิงขาใหญ่ไม่อิงกระแสไม่อิงมวยหน้าเสือไม่อะไรทั้งสิ้นนะครับนะผมพากย์มวยตามอาวุธมวยแล้วก็วิเคราะห์มวยไปตามฝีมือมวยเท่านั้นนะครับนะมวยหน้าเสือนี่ น้อยมากครับที่มวยหน้าเสือจะชนะนะครับนะมวยชนะกันด้วยอาวุธประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะหน้าเสือบรรยากาศเสียงเชียร์อะไรต่างๆนี่มีส่วนแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับนะเมื่อวานนี่ถ้าใครดูคู่เอกนะครับนะคู่เอกช่องทรูนี่หน้าเสือนี่ไปน้ำเงินอย่างเดียวครับเจ้าน้ำเงินอย่างเดียวเลยแต่ว่าอาวุธมวยนี่แดงชนะเยอะแยะนะครับนะก็สุดท้าย ก็ ต้านไม่ไหวครับนะก็ต้องว่าไปตามอาวุธมวยก็ก็ต้องมาต่อแดงไล่ต่อแดงกันสุดท้ายแดงก็ชนะไปขาดลอยนะครับ เพราะถ้าเกิดว่าใครที่ชอบขาใหญ่เล่นตัวโน้นขาใหญ่เล่นคนนี้หน้าเสือไล่ต่อตัวโน้นไล่ต่อตัวนี้ของผมนี่ผมไม่ค่อยเน้นนะแต่ผมบอกนะอยู่ในเวทีผมบอกหมดแหละว่าใครหน้าเสือใครเล่นใครใครแบบไหนอย่างไรแต่ผมก็จะบอกด้วยว่าตอนนี้ผมนำสมาชิกสวนหน้าเสือในเวทีนะสวนเซียนในเวทีสวนพักเชือกในเวทีผมบอกหมดนะครับนะเพราะว่าผมมั่นใจว่าเรื่องมวยผมวิเคราะห์มาดีเช่นกันนะครับ ท่านใดที่เข้ามาฟังแล้วคิดว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ก็มาว่ากันที่มวยมาว่ากันที่มวยเก้ามวยดีวิถีไทยวันเสาร์ที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับคู่ที่หนึ่งเป็นการพบกันระหว่างทางด้านของฝ่ายแดงเพชรดำนายกหนุ่มสารยาพบกับทางด้านของฝ่ายน้ำเงินยิ้มสยามสวนปีกไม้นะครับมวยคู่นี้ก็ชกกันพิกัดหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์สำหรับทางด้านของฝ่ายแดงเพชรดำนายกหนุ่มสารยาก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างในจะสูงยาวทรงมวยก็ฝีมือผู้บุญเข่าในครับรูปรับได้เก็บการอาวุธของชกทำได้ดีมีทั้งนอกมีทั้งในชกวงในเก่งกว่าวงนอกนะครับก็คือทางด้านของฝ่ายแดงนี่เป็นมวยเข่านะครับ อาวุธมวยหลักแข้งขวาแม่นครับซ้ายหน้านี่พอใช้ได้นะครับหน้าหมัดศอกนี่ดูว่าไม่เท่าไหร่นะถีบได้ทั้งซ้ายทั้งขวาจังหวะนอกวงไวเหลี่ยมนอกหักล้มเตะทิ้งก็ถือว่าทำได้ดีเช่นกันทรงมวยนี่ก็ดูว่าค่อนข้างที่จะอ่อนแอนไปนิดหนึ่งนะ เดินมวยก็ไม่มีวุฒินำครับรับวุฒิของชกก่อนถึงตัวประกบในกดแขนไล่แขนแต่งตัวเล็กสู้เข่าในก็ทำได้แล้วคอตีขวางหน้าชาดันแทงนี่ก็ถือว่าใช้ได้นะครับนะแล้วก็วงในนี่ผมดูว่าเก่งทีเดียวนะเก่งเก่งกว่าคู่ชกเล็กน้อยนะครับนะก็มีหมัดมีศอกก็ออกส่งสู้กับสมองมวยดีหัวจิตหัวใจก็ถือว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ ข้อมูลทางด้านเทคนิคของทางด้านเพชรดำนายกหนุ่มสารายานี่ก็เป็นนักมวยจากศรีสะเกษเวทน้ำหนักชกประจำก็หนึ่งร้อยสิบสองปอนด์เท่านั้นนี้เคยชกที่เวงนี้แห่งแห่งนี้มาแล้วหนึ่งครั้งวันนั้นก็ชนะคะแนนไปครับชกเวทีเมืองกรุงมาแล้วห้าครั้งเคยแพ้น็อกหนึ่งครั้งในยกที่สามแล้วก็ยังไม่เคยชนะน็อกใครในเวทีเมืองกรุงมาก่อนนะครับนะก็ถือว่า อาวุธมวยไม่หนักแรงนะอาวุธไม่หนักแรงแล้วก็ผลงานก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ด้วยนะครับก็ถือว่า ทุลักทุเลนะมวยคู่นี้คู่แรกนี้ก็ถือว่า ยังไม่น่าจะเอาออกมาชกออกทีวีเป็นคู่ที่หนึ่งนะน่าจะชกคู่ที่ห้ามากกว่าครับมวยคู่นี้นะครับตามตามความคิดเห็นของผมนะครับ ส่วนทางด้านของคู่ชกยิ้มสยามสวนน้ำปีกไม้นี่ก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างนี่จะสูงยาวทรงมวยฝีมือบุบุญเข่าในครับรูปครับได้เก็บการอาวุธของชกทำได้ดีมีนอกไปไหนชกวงนอกเก่งกว่าวงในทรงมวยก็ดูว่าออกจากอ้อนแอนโคลงเคลง เช่นกันนะก็คงจะทุลักทุเลกันครับคู่แรกนะครับนะแข้งขวาแข้งขวาแม่นซ้ายหน้านี่ก็ถือว่าพอใช้ได้ครับหมัดศอกนี่ก็ แทบจะไม่มีนะแล้วก็ถีบได้ทั้งทั้งวัดจังหวะว่องไวเหลี่ยมนอกหักล้มเททิ้งก็พื้นๆนะครับก็ถือว่ายังพื้นๆอยู่เดินมวยก็ไม่มีอาวุธนำครับนะเดินมวยไม่มีอาวุธนำก็รับอาวุธของชกก่อนถึงตัวนะก็ประกบในก็ปล้ำรัดมัดตีกดแขนไล่แขนแต่งตัวได้สู้ของในก็คอตีขวางหน้ายัดไส้ดันแทงนี่ก็พอมีบ้างนะครับนะแต่ว่าข้อแขนนี่ยังไม่แข็งแกร่งแข็งแรงเพียงพอที่จะขวางหน้าคู่ชกได้ตลอดนะครับนะก็ไม่หมัดปีศอกก็สองสู้ครับสมองมาดีหัวจิตหัวใจก็ถือว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ข้อมูลทางด้านเทคนิคของด้านยิ้มสยามนี่ก็อายุสิบห้าปีสูงหนึ่งร้อยหกสิบนะจาก สมุทรสาครนะ ก็เว้นน้ำหนักที่ชกประจำนี่ก็ชกอยู่ประมาณสักหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์ชกไปที่เมืองกรุงก็ประมาณสัก สองสาม ครั้งเท่านั้นนะครับก็ถือว่าเป็นมวยใหม่ทั้งคู่นะครับ ก็คงจะอ่อนแอนพลิกไปพลิกมานะแต่ผมก็ยังเห็นว่าทางด้านของเพชรดำนายกหนุ่มสารยาเคยชกที่เวทีแห่งนี้มาแล้วนะครับนะยังไงก็น่าจะมีราคาออกนำให้แต่งตัวได้ก่อนถ้าจะแพ้ก็พลิกแพ้ในยกท้ายๆเพราะนักมวยทั้งคู่นั้นดูจะอ่อนแอนซะเหลือเกินนะครับนะ ชี้ตัวชอบกันช่างก็ยังชอบไปที่ด้านของเพชรดำนายกหนุ่มสารยาในอัตราสัดส่วนอยู่ที่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ คู่ที่สองครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านของฝ่ายแดงภูมิพิทักษ์ศักดิ์รุ่งเรืองพบกับทางด้านของฝ่ายน้ำเงินสิงห์ดำโรงเรียนนายสิบทหารบกนะครับนามวยคู่นี้ก็ชกกันพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบแปดปอนด์สำหรับทางด้านของฝ่ายแดงก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างนี่ก็ดูว่าจะสูงยาวทรงมวยก็ประเภทฝีมือผู้บุญเข่าในครับลูกรับได้เก็บการอาวุธของคู่ชกนี่ก็ถือว่าพอใช้ได้นะครับนะยังไม่เก่งนะเรื่องในเรื่องของเก็บการอาวุธนะครับนะ มีทั้งนอกมีทั้งในชกวงในเก่งกว่านะครับนะอาวุธนั้นไม่หนักแรงมากนักครับนะแข้งขวาแม่นซ้ายหน้าพอใช้ได้หมัดศอกก็ดูออกตลอดทีได้ทั้งทั้งวันจังหวะนอกว่องไวเหลี่ยมนอกหักล้มเททิ้งก็ถือว่าพอใช้ได้เท่านั้นพื้นๆนะครับนะเดินมวยก็ไม่มีอาวุธนำรับอาวุธของชกก่อนถึงตัวประกบในกดแขนไล่แขนแต่งตัวไม่ได้สู้เข่าในก็ถือว่าทั้งละครตีเหนียวแล้วก็มีขวางในแสดงแทงนี่ก็ถือว่าพอใช้ได้นะครับมีหมัดมีศอกออกสู้ครับสมองมาดีหัวจิตหัวใจก็ถือว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ ข้อมูลทางด้านเทคนิคของด้านภูมิพิทักษ์ศักดิ์รุ่งเรืองปัจจุบันอายุสิบหกปีสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าเซนจากกรุงเทพมหานครนะครับเป็นน้ำหนักที่ชกอยู่ประจำก็หนึ่งร้อยสามสิบหกถึงหนึ่งร้อยสามสิบแปดปอนด์ชกเมืองกรุงมาแล้วหกครั้งเคยชนะนกผู้ชกในเวทีเมืองกรุงหนึ่งครั้งแล้วก็เคยแพ้นกให้กับด้านของผู้ชกในเวทีเมืองกรุงสองครั้ง ก็ดูว่า ดูว่าก็ยังใหม่ๆอยู่นะครับนะยังใหม่ๆอยู่เพียงแต่ว่าเป็นนักมวยที่อาที่น้ำหนักตัวนั้นเยอะนะครับเพราะฉะนั้น มวยใหญ่ๆก็จะหาคู่ชกยากนิดหนึ่งนะครับส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินสิงห์ดำโรงเรียนนายสิบทหารบอกนี่ก็ก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างนี่จะสูงยาวใกล้เคียงกันทรงมวยก็ฝีมือบูบุญเข่าในครับลูกรับได้เก็บกันวุฒิทำได้ดีมีทั้งนอกเป็นทั้งในชกวงในเก่งกว่าวงนอกนะครับก็เป็นมวยเข่าด้วยกันนะแข้งขวาแม่นซ้ายหน้าออกได้ดีหมัดศอกก็ดูออกอันตรายครับตีบได้ทั้งซ้ายทั้งขวาจังหวะนอกวงไวเหลี่ยมนอกขาล้มเททิ้งทำได้ดีกว่ากันนะเดินมวยก็มีอาวุธนำเตะต่อยน้ำปล้ำรัดมาตีกดแขนไล่แขนแต่งตัวเล็กสู้เข่าในก็ถือว่าคอตีเหนียวขวางในเส้นดันแทงนี่แรงลึกเลยก็มีอะไรสอกคอออกสองสู้กับสมองมวยดีหัวจิตหัวใจก็ถือว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ข้อมูลทางด้านเทคนิคของทางด้านสิงห์ดำชกเวทีมังกรมาแล้วห้าครั้งก็แพ้น็อกให้ทางด้านของชกหนึ่งครั้งในยกที่สองและก็เคยชนะน็อกคู่ชกหนึ่งครั้งเป็นนักมวยจากจังหวัดตรังนะครับแต่ว่าห่างหายจากเวทีมังกรไปนานก็ประมาณสักสองปีกว่าๆนะครับ เมื่อคู่นี้ในทางด้านของฝ่ายแดงนี่ก็จะได้เปรียบในเรื่องของสภาพร่างกายชกสม่ำเสมอกว่าส่วนด้านของฝ่ายน้ำเงินกระดูกมวยบนมวยการผ่านมวยดีกว่าแต่ว่าหยุดหายไปนานสภาพร่างกายเป็นแบบไหนอย่างไรนี่ผมไม่ทราบนะครับนะแต่ว่าในเรื่องของฝีมือมวยนี่ผมดูว่าทางด้านของสิงห์ดำนี่ดีกว่าแน่นอนนะครับนะเพราะฉะนั้นเข้าสิงห์ดำไปก่อนออกตัวได้ก่อนถ้าแพ้ก็พลิกแพ้เพราะหมดแรงในยกท้ายๆเนื่องจากว่าห่างหายจากการชกมวยไปนานสองปีกว่านั่นเองนะครับนะพิจารณาให้ทางด้านของสิงห์ดำโรงเรียนนายสิบฐานบอกมีสัดส่วนที่จะชนะในนัดนี้ในแต่สัดส่วนอยู่ที่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหตุที่ให้เป็นนั้นว่าทางด้านของสิงห์ดำนั้นหยุดหายไปนานสองปีกว่านะครับนะแต่ว่ากระดูกมวยบนมวยดีกว่าส่วนทางด้านของฝ่ายแดงคู่ชกนั้นก็ดูว่ายังเป็นมวยใหม่ๆถ้าชนะจะต้องพลิก ในยกท้ายๆให้คู่ชกหมดแรงนะครับ ชี้แต่ชอบหลังช่างก็ยังชอบไปที่ด้านสิงห์ดำโรงเรียนนายสิบทหารบอกนะครับคู่ที่สามครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านของฝ่ายแดงวุฒิเดชทีเด็ดเก้าเก้าพบกับทางด้านของฝ่ายน้ำเงินสิงห์สยามพีบุญหลายมวยคู่นี้ก็ชกกันที่พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์สำหรับทางด้านฝ่ายแดงวุฒิเดชนี่วุฒิเดชนี่ก็เป็นมวยขวานะครับนะรูปร่างนี่ก็ดูว่าจะสูงยาวทรงมวยก็ประเภทฝีมือบูบุญเข่าในครับนะลูกรับได้เก็บการวุฒิของชกทำได้ดีมีทั้งนอกเป็นทั้งในชกวงในเก่งกว่าวงนอกนะครับนะ ส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินรักสิงห์สยามพีบุญหลายนี่ก็ เป็นมวยซ้ายนะครับนะรูปร่างก็ดูว่าจะสูงยาวแต่ว่าอาจจะ อาจจะใกล้อาจจะเป็นรองเล็กน้อยนะดูว่ารูปร่างในทางด้านของฝ่ายน้ำเงินนี่เป็นรองนิดๆนะครับนะทรงมวยก็ฝีมือบุ้มหมูข้างในเข่าในลูกรับได้เก็บกันวุฒิทำได้ดีมีทั้งนอกมีทั้งในนะครับนะชกตั้งรับจับทางเดินบอลตั้งโต๊ะข้างเชือกก็ถือว่าเก่งนะฝีมือมวยอะไรต่างๆนี่ผมดูว่าดีกว่านะครับสำหรับทางด้านของสิงห์สยามนะครับ ข้อมูลทางด้านเทคนิคของทางด้าน วุฒิเดชนะครับนะทางด้านของฝ่ายแดงก่อนนะครับอายุ สิบแปด ปี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ จากโคราชนะครับเวทน้ำหนักชกประจำก็ หนึ่งร้อยยี่สิบหก เท่านัดนี้ชกมังกรุมาแล้ว สามสิบ ครั้งชนะนกคู่ชกหนึ่งครั้งในยกที่สามแล้วก็ยังไม่เคยแพ้นกใครในเวทีในเวทีมังกรุมาก่อนก็เลยเชื่อว่าทางด้านของวุฒิเดชน่าจะยืนห้ายกนะครับส่วนข้อมูลทางด้านเทคนิคของสิงห์สยามนี่ก็อายุ สิบแปด ปีเท่ากันสูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า ก็ต่ำกว่า ห้า เซนจากจังหวัดพังงาเวทน้ำหนักที่ชกประจำก็หนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์แล้วก็นัดล่าสุดนี่เพิ่งชกหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์ไปในนัดล่าสุดนี่เองนะครับชกเวทีกรุงมาก็ประมาณสัก ยี่สิบ ครั้งเคยชนะน็อกสองครั้งแล้วก็ยังไม่เคยแพ้น็อกใครในเวทีเมืองกรุงมาก่อนแล้วก็เคยชกที่เวทีอย่างนี้มาแล้วเช่นกันนะครับ มวยคู่นี้ครับมวยคู่นี้ทางด้านฝ่ายแดงนี่จะได้ในเรื่องของทรงเดินนะแต่ว่าในเรื่องของฝีมือมวยนั้นทางด้านของสิงห์สยามนั้นดีกว่านะครับนาดักเตะซ้ายต่อยซ้ายปล้ำฟัดรัดตีนะครับนะวงนอกนี่ทางด้านของสิงห์สยามดีกว่าแน่นอนนะครับนะดูว่าเข้าสิงห์สยามไปก่อนน่าจะมีราคาให้ออกตัวได้ก่อนนะครับนะพิจารณาให้ทางด้านของสิงห์สยามพีบุญหลายมีสัดส่วนที่จะชนะในนัดนี้ในอัตราสัดส่วนอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ คู่ที่สี่ครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านของฝ่ายแดงเพชรพญาไทแสงมรกตพบกับทางด้านของฝ่ายน้ำเงินทวนกอปัมนะกอกรรมนาถหมายคู่นี้ชกกันพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดปอนด์สำหรับทางด้านของฝ่ายแดงเพชรพญาไท แสงมรกตนี่ก็เป็นเป็นมวยเป็นมวยขวาครับรูปร่างนี่จะดูว่าจะสูงยาวได้เปรียบนะ ดูว่าสูงยาวได้เปรียบนะครับทรงมวยก็ประเภทเดินหน้าท้าชนบูสู้ดุดันยันห้ายกรับบุญของชกท้าดวลชวนแรกตลอดเกมนะครับนะหัวจิตหัวใจก็ถือว่าเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ชกอยู่สม่ำเสมอกว่าครับแต่ว่ากระดูกมวยมวยการผ่านมวยนั้นเป็นรองข้อมูลทางด้านของเพชรพญาไทแสงมรกตปัจจุบันอายุยี่สิบเอ็ดปีสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนจากศรีสะเกษเวทพิกัดน้ำหนักที่ชกประจำก็หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าปอนด์และได้เพิ่มเวทขึ้นมาเป็นหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดปอนด์นะครับแต่ชกเวทีกรุงมาแล้วยี่สิบครั้งเคยแพ้น็อกให้กับทางด้านของชกหนึ่งครั้งในยกที่สองและก็เคยชนะน็อกคู่ชกในเวทีเมืองกรุงสี่ครั้งในยกที่สอง สาม สี่เลยนะครับนะก็ผลงานสี่ไฟหลังสุดนี่ก็แพ้สามและก็เสมอหนึ่งนะครับในช่วงหลังนี่ผลงานไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับปลายๆก็มียุบมีย่นด้วยเช่นกันครับสำหรับทางด้านของเพชรพญาไทนะครับ ส่วนทางด้านของทวนกกัมปนาทนะครับทวนกกัมปนาทนี่ก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างนี่รูปร่างนี่ก็ดูว่าจะเสียเปรียบช่วงชกเล็กน้อยนะทรงมวยก็ประเภทฝีมือบู๊บุญเข่าในครับรุกได้เก็บกันอาวุธทำได้ดีมีทั้งนอกปีทั้งในชกวงในเก่งกว่าวงนอกเก่ากว่าเกมชกมานานผ่านมวยดีๆมาเยอะกว่านะครับนะแล้วก็เป็นมวยที่ชกเวทใหญ่กว่าด้วยนัดนี้ชกหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดปอนด์ก็ดูว่าจะได้เปรียบในเรื่องของเวทพิกัดน้ำหนักนะครับนะก็ในเรื่องของฝีมือนั้นเหลือนั้นดีกว่าอยู่แล้วแต่ว่าหายไปนานสี่ปีนะเหตุที่หายไปเนื่องจากว่าวันนั้นในชกที่เวทีด้านเนินแล้วก็โดน คู่ชกนี่ ซ้ำนะรู้สึกว่าจะเตะซ้ำหรือแทงเข่าซ้ำนี่ทางด้านของทวนนี่ก็โดนตัดสินให้แพ้น็อกไปนะครับนะหลังจากนั้นมาก็ไม่ได้ชก ไม่ได้ชกมวย อีกเลยนะครับนะไม่ได้ชกอีกเลยเพราะว่าตามข่าวก็คือว่า ตาพร่ามัวหรือว่าปวดหัวปวดศีรษะอะไรประมาณนี้นะครับก็มีการชดเชยเยียวยากันไปพอสมควรนะครับนะ เพราะว่าวันนั้นนี่โดนเตะฟาวจริงแต่ว่ากรรมการได้ตัดสินให้แพ้นะครับนะ ทางด้านของทวนนี่บอกว่าก่อนที่จะมาชกนัดนี้นี่ได้เคลื่อนไหวที่ต่างจังหวัดไปแล้วสี่ครั้งนะครับเคลื่อนไหวร่างกายไปแล้วสี่ครั้งจนมั่นใจต่อสภาพร่างกายว่าสามารถที่จะยืนระยะครบห้ายกได้นะครับก็เลยเสนอชก ที่ ช่องเก้านะครับนะที่ช่องเก้าเป็นเที่ยงนี้ก็มีการเตรียมตัวฟิตซ้อมมาเป็นอย่างดีนะครับนะ ผมเองก็พิจารณาแล้วก็ยังชอบไปที่ด้านของทวนกกรรมนาถนะครับนะฝีมือมวยกระดูกมวยมวยการฝันมวยนั้นดีกว่าถ้าจะแพ้ก็แพ้หมดแรงปลายๆนะครับนะแต่ว่าต้นๆนี้ผมเชื่อว่าน่าจะมีราคาออกนำก่อนให้ออกตัวได้ก่อนนะครับนะพิจารณาให้ทางด้านของทวนกกรรมนาถมีสัดส่วนที่จะชนะในนัดนี้ในสัดส่วนอยู่ที่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหตุที่ให้เห็นว่าทางด้านของทวนกกรรมนาถนั้นห่างหายจากเวทีวงกลมไปนานถึงสี่ปีนะครับนะแต่ว่าเคลื่อนไหวก่อนที่จะมาชกในนี้ในนัดนี้นี่สี่ครั้งแล้วก็ซ้อมมานานสามเดือนนะครับที่ตัวชอบก่อนชกก็ยังชอบไปที่ทางด้านของทวนกกัมปนาทนะครับก็ครบถ้วนกันทั้งสี่คู่ครับสำหรับรายการมวยช่องเก้าสัปดาห์นี้ก็ถือว่าจัดมวยนี่ไม่ดีนะถือว่ามวยนี่จัดไม่ดีนะครับก็คงจะทุลักทุเลแล้วก็อาจจะพลิกล็อกกันได้นะครับนะเพราะว่าเป็นมวยเก่าเก่าเก็บนะขุดมวยมาชกกันอะไรบ้างประมาณนี้นะครับนะเพราะว่ามวยดีๆช่วงนี้นี่ทางรายการต่างๆก็ส่งไปชกรายการวันกันหมดนะครับนะมวยที่เราได้ดูถ่ายทอดทางทีวีก็เป็นแค่เศษมวยเท่านั้นเพราะฉะนั้นถ้ามีราคาดีๆก็อย่าลืมออกตัวซื้อขายบางทุนกันนะครับก็ขอทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ